ไผก็ว่ามันเป็นหยังว่าน้ำตื้นเป็นหยังคือสิเลี้ยงปลาบ่ได้
ครับ
ให้มาเบิ่ง
โอ้ย
มีแต่หลุมเพิ่นเด้อนี่
โอ้ ยย่างไปใส่กระตำเต็มป่าเนี่ยพ่อ
มีแต่หลุม
อาดอุ้ย
แต่ว่ามันน้อยๆซ้ำอยู่หั่นมันห้วยเป็นแสนๆล้านๆแล้วคันเฮาปล่อยน้ำดูนี่มันสิออกลูกอยู่ตลอดนะนี่คันสิไปขุดกัน2เมตร3เมตรมาในยามกินมันสิหมดจนตาแดงพุ่นว่ะตัวนี้เฮาบ่ขายเลี้ยงไว้กินเลี้ยงไว้แจกพี่แจกน้องสิเว้าตัวโอ้ยปลาแต่พ่อใหญ่กูอยู่เพิ่นได้เขาก็สิว่าตัวเนาะ
ทำครั้งเดียวเหนื่อยชั่วคราวสบายชั่วโคตร
ครับผมครับได้ตลอดกินได้ตลอด
โอ้ย
นี่แต่หลุมเพิ่นเด้อนี่
โอ้ ยย่างไปใส่กระตำเต็มป่าเนี่ยพ่อ
นี่แต่หลุม
อาดอุ้ย
หลุม
สวัสดีครับพี่น้องครับ เอามือนี่
คันว่าบ่เชื่อนี่
พามาพิสูจน์ของแท้ พี่น้องหลายๆคนสงสัยเสียเหลือเกินว่าเลี้ยงปลาน้ำตื้น
โอ้หลุม
ปลาเป็นหยังคือบ่ตาย
โลมเนาะนี่เนาะ
โอ้ย
มันโลมเนาะเนาะ
ครับ มันโลมาซื้อเนาะพ่อเนาะ
โลมนี่เลย
ตอนนี้นะครับบาวนิวอยู่ที่ บ้าน
บ้านเมืองใหม่
เมืองใหม่ บ้านเมืองใหม่เนาะพ่อเนาะ
ครับบ้านเมืองใหม่
ตำบลเมืองเดชอำเภอเดชอุดม
โอ้หลุมมันหลายแฮง
จังหวัดอุบลราชธานีอยู่กับผู้ใหญ่บ้านสุบินสายงามสวัสดีครับพ่อครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เมื่อนี้
โอ้หลุม
ซื้ออาหารปลามาเลี้ยงปลาครับ ซื้ออาหารมา2
นั่นน่ะ
กระสอบมาเลี้ยงปลา
โอ้มีแต่หลุมหลุมพี่ โอ้มันเครื่องมันเนาะ
แสดงว่าปลามันขุดเทียงนะพ่อเนาะ
เออพูด
เอา พ่อสุบินครับ
ครับผม
พี่น้องหลายๆคนสงสัยว่า มันน้ำตื้นไปยังปลาคือบ่ตายครับบ่
มัน บ่เกี่ยวกันอยู่บ่เพราะว่าน้ำเฮามันถ่ายเทน้ำเฮามันบ่อันนี้มัน
ครับ
บ่ถึงกับร้อนได้ซ้ำนี่
มันก็บ่ฮ้อนเนาะพ่อเนาะลงมาอีหลี
อ๋อ
น้ำมันหมุนเวียนเด้อครับ พี่น้องครับ จักมือครับพ่อเติมเทื่อหนึ่ง
สองมื้อ
2 มือเติมเทื่อหนึ่ง
สองมื้อสามมื้อพุ่นแหล้ว
ครับ ใส่น้ำบาดาลเนาะพ่อเนาะ
น้ำบาดาล
น้ำบาดาลเด้อครับ พี่น้องครับบ่อนี่คุณพ่อเพิ่นก็ใส่รถไถเนาะพ่อเนาะ
รถไถ
รถไถดันเอานะครับ ผู้ใดบ่เชื่อนี่เบิ่งครับ ประมาณ นี่ละ30-40 เซนนี่แหละครับบ่เกิน50เพราะว่ามองตื้นก็มีเนาะพ่อเนาะ
แต่ว่าน้ำ มื้อนี้น้ำคือแน่เพราะว่านี่น้ำมันสิเปลือกันแท้
ครับ
สูงสำคัญแท้น้ำ
โอ้ปกติน้ำตื้นก็นี่บ่พ่อ
ตื้นกว่านี้
พ่อเพิ่นเพิ่งเติมน้ำใส่เด้อครับเด้อ2 มือเติมเทื่อนึง นะครับ นี่ปลาตื้นนี่ปกติสิมาเป็นฝูงบู๊ยผุ่นทั้งผุ่นโพดแห้งปลา ตั้งผุ่นโพดแห้งนะครับพี่น้อง <laughs> มาแม่นทะเลเลยครับเมื่อกี้น้ำนิ่งๆอยู่ <laughs> ปลาเป็นแสนนะครับพี่น้องนี่
นี่กำลังมา
ลูกน้อยกับบักหลายเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาพ่อครับ
นี่ มาในย่างลงอีกอยู่บอกให้เพิ่นเสื้ออยู่ว่าตัวนี้ก็ได้ เดี๋ยวสิย่างลงให้เบิ่ง
เอา
นี่มันก็มีแต่หลุมนี่ล่ะหลุมปลา
เบิ่งคุณพ่อเพิ่นลงให้เบิ่งนะครับนี่ครับ ซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง
น้ำซ้ำนี่ล่ะนี่
บ่ได้เลิกเลยพุ่นน่ะ ปลาไม่ตายนะครับปลาบ่ตาย
บ่ตาย
ขนาดอุณหภูมิตอนนี้
โอ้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  ตำคนกับปานนั้นต้น
ย่างไปทางไหนมีแต่ปลาต่ำครับ แต่ว่าน้ำ ก็บ่ถือว่าร้อนเนาะพ่อเนาะ
บ่
ครับบ่ร้อนนะครับพี่น้องครับ
ก็ซ้ำนี่ล่ะ
พ่อเพิ่นก็เติมเรื่อยๆนะครับ
นี่ ย่างไปเตะตะปลาได้ยัน
ไอ้หลายคนคอมเมนต์ว่าปลาสิบ่ฟู่ตายอ่องลองแองแรงบอกก็บ่เห็นนะครับนี่ครับนี่
บ่
บ่มีเลยครับ เพราะว่าพ่อเลี้ยงจังสีมาจากปีเหรอครับ
2 ปีนี่เห็นบ่หลุมเพิ่น
2 ปีแล้วนะครับพี่น้องนี่ครับ มองได้ที่เพิ่นขุดหลุมขุดเทียง ว่างไข่เพิ่นก็สีลึกแน่เนาะพ่อเนาะ
ก็
ครับเพิ่นออกลูก
เนี่ยมันเครื่องมันสิเป็นหลุมไผหลุมมันอยู่
ครับ
เพราะว่ามันปลาส่วนหลายเด้
ครับ พุ่นนะครับ หน้า บ่แม่นหน้าเขาเด้หน้าปลา
งั้นน่ะ มันเป็นงั้นน่ะ คันสีดำมันกัน
<laughs> บ่แม่นวานเขาเด้นี่วานอาหารปลาครับพี่น้องนี่ น้ำซ้ำนี่แหละครับของแท้มาพิสูจน์ ให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> ที่แรกนี่อาหารให้เพิ่นดูบ่ครับพ่อตอนเพิ่นน้อยๆให้ห้ามบ่ครับ
ห้ำใส่ตะห้ำเพราะว่า ครับใส่ตะห้ำเพราะว่า ปลาม่วนนี่มันก็คันเป็นเสียหัวอาหารก็ พอดีแล้วได้นอนวัดเดี๋ยวเมียสิด่า
<laughs> ห้ำนี่เป็นห้ำอ่อนหรือห้ำแก่ครับพ่อ
ห้ำหยังก็ได้เบิด เพราะว่า
ห้ำหยังก็ได้เหมือน ครับ ปกติสอบหนึ่งพ่อให้ได้จักมือครับ
คันห้ำบ่คันห้ำนี่ประมาณ คู่กูกลัวนะ
โอ้หลายแห้งเด้อครับคุณนะครับ เพิ่นแล่นต่ำเลยครับนี่
เรื่องต่ำเนี่ย
แล่นต่ำเลย ไอ้
มานี่นั่นละน้ำต้นนั่นละบัน
ไอ้พุ่นเบิ่งทางพุ่นพุ่นน่ะพุ่นพุ่นน่ะพุ่นน่ะ <laughs> ว่าเป็นว่านเขา ไอ้ <laughs> ว่า
เบิ่งตัวผลปลาดุกปลาแต่ว่าลูกปลาตัวนี้ก็เป็นแสนๆเพิ่นได้ตัวนี้
เอาอันพะแยงมาสอนไม่ยังพ่อ
ฮะ เนี่ยสอนก็สอนคือ
<laughs>
เสียวขึ้นได้บ่
ครับ คือสิยกขึ้นบ่ได้แล้วครับพี่น้องหลายแห้งครับ เต็มพื้นที่เลย ประมาณไร่กว่าๆนะครับพ่อเพิ่นว่า
ไรก็กลัวน่ะเนาะเพราะว่าขั้นสี
2 งาน
เพราะว่างานหนึ่งนี่ก็ ตัวนี้ก็ ไฟกลัวอยู่แล้วล่ะ
ครับ พ่อครับ อันนั้นคือระบบน้ำป่ะครับ
ระบบน้ำ นี่ตัวหนึ่งนี่ คนระบบน้ำมันสิมาจากหัน
โอ้พ่อฝังจากสาพุ่นมาหน่วยนี่
มาหน่วยนี่
ครับบ้านนี้ก็ฝังจากหน่วยนี่มา
ลงนั้นลงนี้ ตัวนี้อยากม้วนอยากใหญ่แน่ เนาะ
อุ้ย อาด
แต่ว่าม้วนน้อยๆซ้ำอยู่หันมันห่วยเป็นแสนๆล้านๆแล้วตัวเพราะว่ามาในก้อสิว่านั่นปลาตัวนี้ก็บ่ค่อยได้กินเพราะว่ามันเป็นน้ำเลิกเด้ตัวนี้มันเป็นน้ำอยู่ประมาณ2
เบิ้ง
เมตรกว่า
อู้ลูกหลายแห่งแล้วพ่อเนาะ
ตัวนี้ที่มันแห้งหลายตัวนี้ที่เพราะว่ามันน้ำไหลเด้เพราะว่าเฮาปล่อยน้ำทุกมื้อ
ครับพ่อใช้ไฟฟ้าหรือโซลาร์เซลล์ครับ
ตัวนี้ใส่ไฟฟ้าก่อนแต่ว่าบ่ทันมีเงิน
ใช้ไฟฟ้า ซุมือนี่ก็ใช้ไฟฟ้าบ่ครับ
ลง ใส่ไฟฟ้า
ค่าไฟเปลืองบ่ครับ
นี่ก็ปิดแล้ว บ่เปลืองเพราะว่า มันใส่แต่มันเด้
เดือนละจักบาทครับพ่อ
ห้วย เที่ยวก่อนน่ะ18บ่18 บาท
ค่าสูบน้ำลงสานี่บ่ครับ
โลกสาร
โอ้ยคือถือแต่ครับ แต่ว่าลูกหลายแห่ง
นี่จักหน่อยก็ปิดนี่ระบบน้ำมันก็ไหลซ้ำนั่นเพราะว่า
ครับ
เฮาใส่เอง เพราะว่าซัมเมอร์เนี่ยเฮาซื้อมาใส่เนาะเฮาขอเข้ามาเฮา มันก็บ่ได้มากับมันแล้วแรงมัน
ที่แรกอันพ่อเจาะบาดาลก่อน
จอบาดาลก่อน
เจาะบาดาลจักบาทครับ
จอบาดาลเนี่ย
4,000
4,000 บาท
โอ้พุ่นครับพี่น้องเบิ่งระบบน้ำเพิ่นพุ่น
นี่ละ มันก็สิมาลักษณะ
เจาะบาดาลแล้วก็ออกท่อ2 นิ้วมั้งครับนะ ก็เปิดใส่
เพราะว่ามันก็บ่จักอันคือเฮาซื้ออันใส่นะซื้อพวกนี้ซื้อมาใส่ใหม่ มันตายจริงอันซัมเมอร์มันก็สิแรงเครื่อง
ครับ
เฮาก็สิซื้อ บาดนี้พวกนี้ซื้อมันก็สิซื้อแรงหนึงนั่นตัว
โอ้
ซื้อพวกนี้ซื้อแรงหนึง ตัวพุ่นแห้งหายได้บ่เนี่ยตัวลุ่มๆพุ่นอยู่สาลุ่มๆพุ่น
คักอีหลีครับ เป็นโอ้ยเป็นฝูงเลยครับนี่ฝูงปลามาแม่นฝูงปลานั่นเลย พุ่นน่ะ อันนี้คือลูกเพิ่นนะครับพี่น้องมองนี้พุ่นน่ะ
ลูกมันกินบ่ทันได้เด้นี่กินหัวอาหารบ่ทันได้
ครับ เอา
มันตอดซื่อๆเพราะว่ามันต้องกินห้ำเด้ตัวนี้
พอสุบินครับ ที่แรกเลยนี่สิตัดสินใจมา เบิกหน้าจากของมาเลี้ยงปลานี่บ่เสียดายหน้าบ่ครับ
บ่เพราะว่าเฮากินปีหนึ่งก็บ่หลายปานใดดอกกินข้าว
ครับ
เพราะว่ามันอยู่สองเฒ่าก็เฮ็ดไว้เพราะว่าให้ พอได้ ให้เป็นหมองแหล่งอาหารให้พี่ให้น้อง เพราะเขานั่นซ้ำเฮาพี่น้องเฮาเอิ้นกันไปกินเฮาบ่หาแต่ถือกองไปดอก
เนาะพ่อเนาะ
<laughs> โอ้ลูกมันหาก็เห็น
เขากินเขานี่กินบ่หลายปานใดแต่ส่วนมากนี่กินหมดไปกับ
เพราะว่าซุมื้อนี่เพราะว่าไปน้ำพระดี
ครับ
ไปน้ำพระไปน้ำมัน ไปน้ำพระมันก็ เอาน้ำพระนั่นล่ะพระเพิ่นก็เอาให้โอ้ลูกปลานิลเนาะ
โอ้ยพุ่นน่ะทั้งนี้ก็บักหลายนึง
นี่ทางนี้ก็เห็นแล้วเนาะ
ทั้งพี่ก็บักหลายเนาะพ่อเนาะ
น้ำขุ่น
ลูก ครับ พูดน่ะ แต่ว่าคลองนี่เลิกจักเมตรหรอครับ
ประมาณเม็ดกว่าๆอยู่เพราะว่าเขาเอาน้ำเป็นเคลื่อนคลองใส่ไก่
โอ้เมตรกว่า ครับ
เอาน้ำใส่ระดับไว้คือตัวนั้นล่ะนะ
ครับ
เพราะว่ามันสิเป็นคลองเขาเฮ็ดไว้สองคลอง
ที่แรก
บัดยาม
แต่ว่าที่แรกหลังจากพ่อเบิกหน้าแล้วนี่พ่อก็ดำหน้าปกติ
ดำน้ำปกติ
ครับ
แต่ว่ามันสิยังอยู่หันประมาณเม็ดกว่ามันสิเป็นคลองไว้คลองน้ำลงไว้หัน
หมายถึงแจนั่นบ่ครับ
แก่จังซี่เลยยาวเลยยาวเล่าลอกของ
อ๋อเป็นคลองใส่ไก่
คลองใส่ไก่ไป
เลิกประมาณเมตรหนึ่ง
เม็ดหนึ่ง
โอ้ครับผม
มันก็สิยาวไปพุ่นละ ยาวไปเพื่อว่าเอาน้ำไว้
ครับ
นักเทือปลาอันนี้พ่อได้ปลามันลงไปหัน
เผื่อเวลา
นักเทือเขาจะปลูกผักบุ้งนักเทือจะปลูกในทุเรียนก็เอาปลาลงหันซะก่อน
โอ้ครับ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 
คือเอาน้ำไปก่อนนะเพราะว่าเฮามันอยู่ดีมันสูงกว่าหมู่ในอำเภอเดชเด้ สูงกว่าหมู่ในอำเภอเดช
แม่นบ่พ่อ
โน่นตัวนี้ นี่ล่ะคือโน่นเปื่อย
โอ้ที่สูงบ่ครับนี่
สูง
ที่โน่น
ที่โน่น
ปาดเป็นหม่องที่สูงที่สุดในอำเภอเดชอุดม
สูงในอำเภอเดช
ครับ
เพราะว่า
ก็ยังเฮ็ดการเกษตร เลี้ยงปลาได้
ก็เลี้ยงไว้บัดหนึ่งเฮาต้องการว่าน้ำนี่ ก็อย่าให้ขาด น้ำนี่เฮาปล่อยตัวนั้นมาเรื่อยๆแต่ว่านาคันนั้นมัน จักหน่อยนี่หลังสงกรานต์ไปแล้วนี่น้ำมานี่บัดนี้เฮาก็สิบ่ได้ปล่อยน้ำเด้อบัด
ครับ
มันข้ออันคอของคอต่อตรงเฮาต้องเอาลงกว่าเก่าบัดปลาสิขยายพันธุ์ตลอดนะบัด
บอกง่ายๆคือถ้าฝนตก
ถ้าฝนตก
บ่ครับ อันนั้นคอต้อนพ่อก็สิเปลี่ยนให้มัน
มันเอายาวประมาณตัวนั้นก็ลงพักเสียง3ข้อมือบัด
โอ
บ่ได้เอาขึ้นสูงปาน้นี้
ครับ
คันบ่ถึงเพราะว่ามันเสมอนี่เด้มันเสมอกับหาบตัวนี้
ครับ ตอนนี้นี่คอต่อตรงนี่สิประมาณคืบหนึ่ง
คือ
ครับแต่ว่าหน้าฝนพ่อก็สิเอาลงเหลือ3ข้อมือ
3ข้อมือปล่อยน้ำดูนี่มันสิออกลูกอยู่ตลอดนะนี่คือมาให้บ่รุ่นน้อยๆรุ่น2นิ้วมือก็มีรุ่นน้อยๆก็มีซ้ำเล็บก็มี
อีหลีเนาะพ่อเนาะพุ่นนะครับโยเยะโยเยะอยู่ครับ
มันสิมีมาตลอด ที่แรกก็บ่ฮู้เด้
แต่ว่า พ่อครับ ปลานี่ปลาธรรมชาติบ่กินลูกเพิ่นบ่ครับ
ก็แล้วแต่แล้วเพราะว่าปลาน้อยก็ต้องกินปลาใหญ่เพราะว่าหนึ่งเพราะว่าเฮาบ่ได้จัดระบบว่าเฮาสิเลี้ยงปลาตัวนี้โดยเฉพาะบ่ได้เลี้ยงปลานิลปลาใน ปลาตะเพียนโดยเฉพาะแต่ว่าบัดนี้คันท่านสิเลี้ยงแนวนั้น เฮาต้องอ้อมเพแยงบัด
ครับ
สิหาเงินใส่ได้อ้อมเพแยงคันมาเนาะก็ว่าเมียหายเดี๋ยวก็กลางเพแยงแล้วก็หมาแล่นใส่อีกเนาะก็ขาดอีกเมียก็จมอีกแม่นบ่
ก็เลยปล่อยธรรมชาติไปเลย
ปล่อยเลย
เพิ่นจะกินก็สร้างเพิ่น
ก็สร้างเพิ่น
แต่ว่าก็ยังเห็นบักหลายอย่างนี้เนาะพ่อเนาะ
ยังเห็นคือเก่า
ผู้ลูกปลาผู้ผมอ่อนซ่อนแห้งนะครับพี่น้องเพิ่น
นี่รุ่นไม่ที่รุ่นน้อยๆจังซี่ก็มี
บักหอยพ่อกับบักหลายนึงนี่
บักหอยแตะกี้ก็ คันเขามาขอแตะกี้มันเป็นน้ำหยังมันก็บ่แม่นบ่ได้ใส่สารเคมีเด้เพราะว่า
ครับ
เขามาขอแตะกี้ซ้ำสิเอาซ้ำ สอบหนึ่งสิเนาะสอบ เขาก็สิมาเต๋อเนี่ยเขาสิหอบกันเลยเด้
ครับ
ซ้ำคู่นี่บ่ไปบ่พอ 3-4 เมตรเด้
โอ้
บัดนี้คือบ่ค่อยเห็นบ่นี่
มัน
คือนกบ่
ปลาคอกินบ่จักพ่อ โอ้พ่อครับ มีพี่น้องเพิ่นถาม นกบ่มาลอยกินปลาพ่อบ่ครับ
บ่บ่อยนกมาอยากเห็นอยู่ช่วงปีแรกเห็นนกพระเทพบ่
ครับ
อันตัวซ้ำไก่ง่วงไงนะ
ครับ
มันมาอยู่3ตัว มันมากับมามันมาอยู่นี่กกเป็นก้นไม้เพื่อนเนือมๆเลยแต่ว่าเขาว่าอย่าไปเห็ดมันเด้อ มันยางอยู่น้ำนี่เพียงหัวเข่ามันเด้
โอ้ว่าครับ
มันยางอยู่ข้างหน้านี่เขาว่ามันมาแต่เขื่อนสิรินธรบ่
โอ
เขาว่าน้กพระเทพมันนะ
ครับ
แต่ว่าเขาก็ว่าห่วย อย่าไปสู้เรื่องอันนกพระเทพด้วยเพิ่นว่านกมีชีพมีหยังเพิ่นว่า แต่ว่าห่วย มันมาปีละ3ตัว
2 ปีกว่าบ่ครับ
2 ปีนี่ละเดือน2 ปี 8แล้วเนาะเพราะเดือน
2 ปี 8
กรกฎาจังสิครบ
ครับเป็นหน่วยแล้ว ของผมปลูกอยู่หน้า4 ปีท่านเป็นหน่วยอยู่
นี่ดิครับมาจังสิ แต่ว่า
<laughs>
มันคือไปเรื่อยๆบุนี่เนาะแต่ว่าจักติดบ่ติดก็สร้างมันเพราะว่า
ครับ
หนึ่งเฮาบ่ทันได้ใส่ฝุ่น บ่ทันได้ใส่ปุ๋ย
อืม
ตัวนี้มันก็อยากแหย่ออกอยู่ได้ล่ะนี่ นี่จะว่าละออกอยู่นี่ นี่ตัวนี้ก็ได้อยู่หลายหน่วยเติบอยู่นี่
ครับ มีทุกอย่างนอกจากห้ำนอกจากอาหารเม็ดแล้ว พ่อได้ให้พักให้หยังเพิ่นบ่ครับปลา
ก็ส่วนมากกันเฟื่องยังอยู่หัน4ก้อนอยู่ศาลาน่ะ
ครับ
บ่ทันมาเฮ็ดให้เพิ่นเพราะว่าคันเอาเฟื่องเฮามา คันเอาเฟื่องมายาย มา ก็เอาไม้ซักไว้เฮ็ดแซนด์วิชให้เพิ่นนี่นะให้เพิ่นได้กิน
ที่พ่อเตรียมแปลงที่พ่อว่าเอาเฟื่องกับขี้งัวลงก่อนบ่ครับ
เฟื่องหลายแห้งเดี๋ยวเฟื่องนั่นห้วย คันว่าย้ายไปทั่วเอาโลดเพราะว่าเฟื่องงัวบ่กิน เฟื่องมันมีหญ้ามีหยังนี่ล่ะ
ครับ
ก็เลยว่าห่วยงัวบ่กินก็เอามาไว้ให้ปลาก็ปลาก็เลยว่า ตอนที่แรกก็ขี้งัวใหม่ๆนั่นล่ะเอามาปกแล้วก็เฟื่องทับแล้วก็ห้ำแน่ แล้วมันก็ งัวอันโกยขี้ดิน นั่น โกยขี้ดินมาถมไว้ ห่วยบ่โดนเลยล่ะเบิดแหม
โอ้
คันมันนั่นคันเฮาย้ายไปซื่อมันก็กินคือเก่าเด้อมันก็สิ โย่ของมันกินไปทั่วนะก้อนนั่นก้อนเฟื่องนั่น
ครับ
นี่ยังอยู่หั่นสี่ก้อนว่าจะเอามาใส่เพราะว่ามันงัวกินบ่ได้มันเน่าเป็นเฟื่องเน่าเฟื่องมีขี้ดิน
โอ้เฟื่องนี่ว่าไงพ่อลงเป็นก้อนเลย
เป็นก้อน
โอ้
เอาลงเป็นก้อนไว้
อาหารลดต้นทุน ให้อาหารหลายอย่างนะครับ
เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดเพื่อพาณิชย์เด้
ครับ
มีก็ตัวใหญ่ก็กิน อันตัวใหญ่ก็กินตัวบ่ใหญ่ก็บ่กินน่ะนะเพราะว่า คันเฮาเฮ็ดเป็นพาณิชย์ คันเฮาเฮ็ดเพื่อขายเพื่ออันนี้เนี่ย เฮาต้องเลี้ยงแม่นบ่ล่ะเลี้ยงย่านมันบ่พอขาย ตัวนี้เฮาบ่ขาย เลี้ยงไว้กินเลี้ยงไว้แจกพี่แจกน้อง
พ่อก็เลยเฮ็ดแบบสบาย
เลี้ยงไว้แบ่งปัน
สบายสบายเลย
สบายสบาย มีก็กินบ่มีก็บ่ต้องกิน
<laughs> ครับผม
คือมื้อนี้โชคดีอยู่ดอก อากาศเย็นๆที่เพิ่นสิออกมาแต่ว่า น้ำไผก็ว่ามันเป็นหยังว่าน้ำตื้นเป็นหยังคือสิเลี้ยงปลาบ่ได้
ครับ
ให้มาเบิ่งเอามานอนอยู่นำกันนี่มานอนซ้อมเบิ่งนำกันว่ามันแม่นบ่ ก็ซ้ำนี่ล่ะแต่ว่าถือว่าหลายเด้อน้ำนี่ เพราะว่าอยากระบายเพราะว่าคันเพิ่น คันเบิ่งแล้วคันเอาห้ำมานี่คันมันตีห้ำมา คันขี้ดินตัวนั้นฟูขึ้นมานี่ ก็คือที่ตัวเพิ่นแกว่าเฮ็ดระบายตัวนั้น ระบายออก ระบายกับเพื่อหยังกับเพื่อมาหดหญ้าคือเก่านั่นล่ะวะ
จักมือครับพ่อสิเปิดออกเทื่อนึง
ก็ซ้ำนี่แล้ว
ได้เปิดบ่ครับ
บ่ได้เปิด
โอ้ว่าไงเติมทั้งพุ่นเข้ามาก็ให้เพิ่นล้นออกทั้งนั้น
ล่นไปจังซั่นละ
โอ้
ก็ล่นให้เพิ่นล่นไปเรื่อยๆ
ครับ ตั้งแต่เลี้ยงมา2 ปีนี่เคยสูบบ่ครับพ่อครับ
บ่
สังเกตเบื้องตอนนี้คันแท้นี่ใกล้แล้ว
ตัวหญ้ายังอยู่ ใกล้แล้ว มอแล้ว
<laughs>
บางหันก็ได้มาโจมตัว
ครับ
ได้เอามือจกเอาขี้ดินมากวยไว้
ครับ
ตอนนั้นใส่ขอตัวตรงสูงโพด
เอาปีแรกพ่อเฮ็ดคันแท้น้อยซ้ำนี่บ่ครับ
คันแท้เก่า
ใหญ่ซ้ำไหนพ่อ
คันแท้มันก็นี่แหละคันแท้ซ้ำนี่ติคันแท้คน้แท้แต่พ่อแต่แม่เนาะ
โอ ครับประมาณเมตรหนึ่ง
นี่ล่ะซ้ำนี่ล่ะ
ปลาเพิ่นก็สิตอดกินน้ำเนาะพ่อเนาะ
มันก็น้ำเพิ่นก็มาเพื่อน้ำนำเด้
ครับ โอ้ เอาสรุปนี่เลี้ยงได้นะครับพี่น้องเด้อมื้อนี้มาไขข้อข้องใจพี่น้องหลายๆคนสงสัยว่าปลาเป็นหยังคือบ่ตาย
บ่
สาเหตุก็คือเพิ่นอาจสิคือน้ำมันหมุนเวียนเนาะพ่อเนาะ
น้ำมันหมุนตลอด
ครับ
เพราะว่าน้ำ
ถึงแม้อากาศสิร้อนเพิ่นก็อาจสิมุดอยู่ข้างล่างมั้ง
ก็คือจังซั่นล่ะเพิ่นก็สิออกสองขอขากแน่ก็สิมาอยู่รอคันแท้เนี่ยมั้ง
ครับ
เจ้าให้ตายบ่ตายโอ้ลูกมันก็น้อย
เนาะพ่อเนาะ
ครับ
เพราะว่าแถวๆคันแท้นี่มันก็สิเลิกกว่าหม่องกลางๆอยู่นะครับ
เพราะว่ามันมาเสาะเนาะ
อาจสิ40 เซนอยู่มั้งพ่อกลางๆคันแท้นี่เนาะพ่อเนาะ นี่คือหม่องเลิกเลยนะครับพี่น้องนี่ ถ้าย่างขึ้นไปนี่แห้งตื้นนี่ครับนี่ เห็นบ่
<laughs>
ย่างขึ้นมานี่แห้งตื้นเรื่อยๆครับ แต่ว่าข้างล่างกับบ่ฮู้สึกว่าร้อนเด้พ่อ
แค่นั้นแหละ ก็จังว่านี่ติผู้ใดพูดว่าเขาว่าคือเลี้ยงคันสิไปขุดกัน2เมตร3เมตร
นะครับ
บาดนี้ยามกินมันสิ หมดจนตาแดงพุ่นบ่ ก็มันจะสิตาแดงบ่จังสิได้กินแม่นบ่ล่ะ มานี่ ให้เด็กน้อยป.2 ป.3มาถือก็ได้
เนาะพ่อเนาะซ้ำนี่
คันมันอันนี้ก็ คันมันอันนี้เฮา เอาสะดุ้งเอาก็ได้
ครับบอกง่ายๆเด็กน้อยป.1 ป.2 มากกับบ่มีทางจมน้ำ
บ่จม
ครับ พ่อแม่นี่สามารถใส่ลูก มาตึกแหมาสอนมาใส่เบ็ดได้เลย
คันคนบอกว่าหันมันเล็งกินหลาย
ครับ
คนเล็งกินหลายอบรมหลายบัดนี้ ห้อยว่าสันหลายก็วัดแสงพุ่นเนี่ย
โอ้ เนาะพ่อเนาะ ขนาดนี้ยังมาคักนึงนะครับพี่น้อง
บ่มันตายอยู่วัด
ครับที่แรกตอนพ่อเริ่มเอาลงที่แรกนี่หลายปานใดครับ
มันก็บ่ได้อันนี้เนาะของ
ครับ
ที่แรกก็ซื้อสะดุ้งแต่กี้มันไม่มีหลักแยงอยู่หั่น
บ่ได้นับ ครับ
แต่กี้เฮ็ดหลักแยงไว้ ยามมันอันนี้ก็ ยามมื้อเช้าเฮาก็เอาห้ำมาหว่านเฮาก็ดึงขึ้นแบบปลาแนวนั้นล่ะ
ครับ ปลาซื้อคล้ายๆต้งบ่พ่อ
อันเอาสะดุ้งมาตัก
ว่าสะดุ้ง
บัดนี้เฮาก็ซื้อถุงแยง
ครับ
ถุงแยงที่เฮาว่าเอา ที่เขาเอาเลี้ยงปลานั่นล่ะกว้างเม็ดยาว2 เมตรบ่ บัดนี้เฮาก็มาเฮ็ดเป็นถุงไว้ เฮาก็ไปตักบัดเฮาก็เอาถ้วยตักก็มาเทไว้เรื่อยๆนั่นนะ
พ่อก็ใส่เอาอยู่หันละ
บัดนี้ก็บ่ได้หลายเด้ว่าซั่น ก็เอาคู่โลมเอาบัดนี้ โลมเอาก็มาเทใส่นั่นนะ
ครับเทเรื่อยๆ
คือ คืออยู่หันบัดนี้ อยู่หันบ่ได้นี่อยู่หันนั่น ตักแล้วก็เทลงตักแล้วเทลงคันอยู่ไกลคืองานจังซี่ เฮาต้องเอาคู่แล้ว
สรุปนี่ลูกปลานี่ก็บ่ได้ซื้อที่สันครับ
บ่ได้ซื้อ
เอาครับพ่อสุบินครับฝากอีหยังถึงพี่น้องเฮานิดนึงนะครับผู้ใดที่อยากเลี้ยงปลาไว้ถ้ากินหรือเฮ็ดเกษตรผสมผสาน
ครับผม ครับ ฝากว่าฝากพี่น้องที่ว่า สิเลี้ยงปลาหรือว่าเฮ็ดเกษตรการเฮ็ดเกษตรผสมผสานอย่าไปฟังคำความคนเขาว่าน่ะมันหลาย แนวเขาบ่ปฏิบัติเนาะเขาบ่ปฏิบัติจริงเขาก็ต้องว่ามาเบิ่งผู้ปฏิบัติจริงซ้ำเขาว่าพยาบาลนี่นะมันสิได้ล้างนาจะบ่ปลูกบักพร้าว ปลูกอันเลี้ยงปลาซ้ำนั้นมันสิได้กินบ่นกกับนกไปกินเบิดมาเชิญมานกนั่น สิให้มานอนถ่าอยู่นี่สิเห็นนกมาบ่มันบ่เป็นหยังดอกเพราะว่า เขาใส่ใจคันว่ามันย่านมันตายย่านมันฮ้อนเขาก็พยายามปล่อยน้ำลง มื้อหนึ่งสองมื้อปล่อยเทื่อหนึ่งแม่นบ่โคกปานนี้โคกกวกกว่าหมู่ในอำเภอเดชว่าเลี้ยงปลาซ้ำนี่ได้ ก็ให้มาเบิ่งแล้วก็สิบอกแนวบอกแนวทางให้จังได๋ให้มันนั่นให้มันสมดุลกับสภาพอากาศ บ่ต้องไปเว้าว่า ต้องน้ำเลิกเท่านั้น โอ้ยคันน้ำเลิกแห่งลูกหลานนั่งเทื่อลูกหลานมาเล่นมันสิบ่ตกบ่ซุมื้อนี่แต่ว่าเฮาจะสิไปคิดว่า เป็นการค้าขายเฮาคิดเป็นว่าเอื้อเฟื้อแบ่งปันพี่ปันน้องปันคนในสังคมเงินนั้นได้มามื้อนี้ก็ไปเบิด ความดีเฮามันสิติดตัวเฮาไปตลอดผู้ลางคนก็โอ้ยหัวขวนตะกี้ครอบครัวคือกันได้เพิ่นว่ามันสิล้างหน้าจะบ่บักพร้าวห้วยบ่ว่าแตะล้างตาเย็นนี่ก็ล้างโลดนะล้างเทื่อละ3แสนก็ได้บักพร้าวมันบ่อืด คันมันย้อนไปอีกวัง 3-4 ปีขึ้นหลัง หน่อยโพดที่ซ้ำ4ไร่นี่ ผมว่าผมอยากเฮ็ดจัก10ไร่พุ่น คือ15ไร่พุ่นเฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆบัดนี้กำลังใจนี่ก็คือคนรอบข้างคือสังคมนี่ล่ะเพิ่นมาเห็นโอ้ย ดีตัวนอกพยาบาลไม่เห็นของพยาบาลแล้วงามเพิ่นว่านะเฮาย่างเทื่อละก้าวเฮาไปคิดว่าเฮ็ดเทื่อเดียว คนเฮานี่อย่าสิไปเฮ็ดตามกระแสคือจังเฮาเฮ็ดนี่เนาะเห็นแม่นเห็นหมู่เพิ่นเฮ็ดลงทุนมาเรื่องตึงตั้ง บัดยามมัน บัดยามผ่านมาปั๊บ เสียใจ บ่เนี่ยเฮาเฮ็ดด้วยความเฮาเฮ็ดด้วยใจเฮ็ดด้วยเพราะว่าเฮาเฮ็ดด้วยความฮักคิดว่ามีความสุขเพราะว่าคือว่าภูมิใจ มีความสุขคือภูมิใจในแท้ที่เฮาเฮ็ดเนาะเฮาเฮ็ดไว้นี่ ผลผลิตมันขึ้นมานี่ก็คิดว่า มันขึ้นมาเฮาเบิ่งแต่ละมื้อแต่ละมื้อเฮาต้องเบิ่งมานำไดในหลวงร.9เฮาเพิ่นเฮ็ดโครงการออกมานี่มีแต่สิ่งดีๆเด้ บ่ว่าเกษตรผสมผสาน เศรษฐกิจพอเพียงเนาะเพิ่นว่าให้เฮาเฮ็ดพออยู่พอกินเพิ่นบ่ได้ให้เฮาบ่ได้ไปหนึ่งเฮาบ่ได้ไปทำงานต่างถิ่น เฮาอยู่กับบ้านเฮาเนาะคันครอบครัวเฮามีลูกมีเต้าแค่คนสองคนอยู่กับนี่ แต่ว่าคือในหลวงเพิ่นว่าเพิ่นอยากให้เฮานี่ให้ปลูกให้ฝังกิน มีหยังก็ให้ปลูกก็เพิ่นก็บ่ว่าให้ปลูกหมดพร้อมกันเทื่อเดียวดอก ตามโครงการของเพิ่นเพิ่นให้ทยอยปลูกไปเรื่อยๆปลูกทุกอย่างที่กินได้ เฮ็ดทุกอย่างที่เฮามีความพึงพอใจสุขกับทุกข์มันก็บ่ห่างมันอยู่บ่ห่างกันดอกเฮ็ดแล้วสบายใจเฮ็ดแล้วก็มีความสุข เฮ็ดได้เพื่อแบ่งปันญาติพี่น้อง ส่ำนี่ก็พอแล้วเฮาเฮ็ดเอาทุ่งนาเฮานี่ได้เฮ็ด ขอแต่ให้มีน้ำ
ครับเอาพ่อครับถ้าเกิดว่าพี่น้องอยากมาเล่นน้ำได้บ่ครับ
ได้ครับมา
ขอเบอร์โทรนะครับ
082
ครับ
377 6200ครับยินดีต้อนรับ
ครับ ครับผม
มากินข้าวปลาเรียกว่า อยู่บ้านเนาะ นั่นคือ มันบ่สบายใจก็มานอนอยู่พี่ยินดีต้อนรับครับมีพัดลมมีหยังให้
อืม ครับ
อยากหยังก็หาสู่กันกินเฮาถือว่าเป็นพี่เป็นน้อง เพราะว่าตอนนี้เฮาเฮ็ดเฮาปลูกเฮาฝังไว้หนึ่งอยากให้เป็นตัวอย่างอยากให้เป็นตัวอย่างของพี่น้องนั่นเทื่อเพิ่น คืออยากปลูกนะนั่นเทื่อเพิ่นอยากเฮ็ด ก็คือก็บ่ต้องไป เฮ็ดตามมัน ตามกระแส
กระแส ครับ
เฮาเฮ็ดไปทีละอย่างปลูกไปทีละเล็กละน้อยครับเฮาคือติดนิสัยในการปลูกนี่เนาะเฮาก็ปลูกอย่างละต้นสองต้นไปเดือนหนึ่งเฮาปลูก อีก3 อาทิตย์หนึ่งปลูกต้นหนึ่งก็ยังดีแม่นบ่ล่ะปลูกไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เต็มไปเองจะได้พันธุ์ปลาก็มาเอาก็สิตักให้
อืมครับ ครับ
อย่าได้กล้วยไปปลูกก็สิซับให้เพราะมีเสียมใหญ่อยู่ แต่ว่าก็สิแนะนำการปลูกบ่แม่นว่าผู้ลางคนว่าปลูกกล้วยปลูกจังได๋ก็ได้ตัวมันก็สิได้กินบ่แม่นคันเฮาบ่เอาใจใส่มันคันเฮาบ่มีความเพียร มันก็คือเก่าเด้ลูกหลานก็สิได้เว้าตัวโอ้ยไป ปลาแต่พ่อใหญ่กูอยู่เพิ่นได้เขาก็สิว่าตัวเนาะ
<laughs> ทำครั้งเดียวเหนื่อยชั่วคราวสบายชั่วโคตร
ครับผมขายได้ตลอดกินได้ตลอด
<laughs> ลูกหลานนี่มีกินไปตลอดอีกจักอู้อีกจักรุ่นเนาะพ่อเนาะเพราะว่าปลาก็สิออกไปเรื่อยๆครับ
มีกินไปตลอด รุ่นต่อรุ่น ครับเพราะว่ามันสิออกไปเรื่อยๆ เพราะว่าเพียงแต่ว่าน้ำไหลปลามันก็ธรรมชาติมันแต่กี้เฮาก็บ่ได้เป๊ะนี่ดอกแต่กี้มันก็มาเองเนาะ
อืม
มันก็เฮาก็แต่กี้แต่พ่อแต่แม่เฮาก็บ่เคยว่าสิได้ซื้อพันธุ์ปลามาเลี้ยงดอก แต่คามีโครงการของพ่อหลวงเฮานี่ล่ะ รัชกาลที่9เพิ่นบ่มีปลานิลเพิ่นมาเนาะปลานิลมาแต่ญี่ปุ่นแม่นบ่ล่ะ
ครับ
จังว่าเฮ็ดได้มาบัดไปมามันเป็นการเฮ็ดขายที่บัดไม่เลี้ยงขายแข่งขันกัน
อืม
แข่งขันกันบัดนี้เอาไปเอามา มันก็ซ้ำมันก็ได้บ่สมทุนได้เพราะว่าลางเทื่อเฮาเล็งมันหลาย เล็งหัวอาหารเล็ง ทุกอย่างแม่นบ่ล่ะเพราะว่าอยากเฮ็ดให้มันทันเงินแม่นบ่ล่ะนี่เฮาบ่ได้ว่าแล้วแล้วแต่มันสิได้กิน มันก็สิคอยออกมันก็ตัวใดมันน้อยเฮาก็บ่กินตัวใดมันใหญ่เฮาก็เลือกเอามันก็สิแพร่พันธุ์มาแต่เรื่อยมันสิกินไป
เลี้ยง
รุ่นต่อรุ่นไปเลย
เลี้ยงแบบนี้ก็ได้กินคือกัน
ได้กินคือกัน
เนาะพ่อเนาะเอาโอเคเด้อครับพี่น้องดีแห้งนี่โซลาร์เซลล์พอเอาไว้ล่อแมง
ตัวนี้
ให้ปลากิน
ตั้งแต่2 ปีแล้วเบิดแล้ว
ครับ ครับ
มันเบิดอายุแล้ว ก็ว่าอยากไปซื้อมาใหม่อยู่เขาว่า1,000 กว่าบาทเนาะ
ครับครับ เอาผู้ใดอันอยากบริจาคโซลาร์เซลล์ให้ผู้ใหญ่ได้เด้อครับเด้อ
<laughs>
วันนี้เอาอาหารปลามาให้พ่อละ2 กระสอบเดี๋ยวเอาโอกาสหน้าผมจะเอาโซลาร์เซลล์มาให้พ่อ
สองกระสอบ โอ้
ติดไว้ให้ปลากินเนาะพ่อเนาะ
แต่ซ้ำนี่ก็ยังสิกินเป็นเดือนพุ่นละนี่2 เดือนพุ่นละเพราะว่าให้กินหลายเพิ่นก็สิยามแม่นบ่ล่ะ
ครับครับครับเอาโอเคเอาวันนี้ก็ขอบคุณครับพ่อครับขอบคุณผู้ใหญ่สุบินสายงามนะครับที่ให้ความหูนะครับให้เยี่ยมชม
ครับผมขอบคุณครับ
ปลาหลายแห่งครับเป็นแสนเอาขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามรับชมรายการคลิปหน้าพอกันไหมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ